สวัสดีครับผมแอดมินแบงค์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สิบ อันดับราคาพระเครื่องนะครับรายการที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคาพระเครื่องในปัจจุบันมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับเดินทางสู่ อี พี ที่หกสิบหกกันแล้วนะครับ อี พี นี้เราขอนำเสนอพระเครื่องของหลวงพ่อวราวัดโพธิ์ทองนะครับจะมีพระเครื่องรุ่นไหนบ้างไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับพญาครุฑอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองรุ่นล้างอาถรรพ์รุ่นแรกปีสองห้าสามหกเนื้อกระไหลทองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพญาครุฑอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองรุ่นล้างอาถรรพ์รุ่นแรกปีสองห้าสามหกเนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับพญาครุฑอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองรุ่นล้างอาถรรพ์รุ่นสองพิมพ์ใหญ่ปีสองห้าหกสองเนื้อสามกษัตริย์ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพญาครุฑอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองรุ่นล้างอาถรรพ์รุ่นสองพิมพ์ใหญ่ปีสองห้าหกสองเนื้อเงินลงยา มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพญาครุฑอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองรุ่นรวยสุดๆพิมพ์ใหญ่ปีสองห้าหกสามเนื้อกระไหลทองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับพญาครุฑอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองรุ่นรวยสุดๆพิมพ์ใหญ่ปีสองห้าหกสามเนื้อเงินลงยา มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพญาครุฑอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองรุ่นรวยสุดๆพิมพ์ใหญ่ปีสองห้าหกสามเนื้อเงินสามกษัตริย์มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพญาครุฑอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองรุ่นรวยสุดๆพิมพ์ใหญ่ปีสองห้าหกสามเนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับพญาครุฑอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองรุ่นรวยสุดๆพิมพ์เล็กปีสองห้าหกสามเนื้อกระไหลทองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักร้อยครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพญาครุฑอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองรุ่นรวยสุดๆพิมพ์เล็กปีสองห้าหกสามเนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ต้องบอกว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีราคากลางนะครับ ราคาทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพอใจทั้งสองฝ่าย อาจมีข้อมูลผิดถูกยังไงกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้พระเครื่องรุ่นไหนเนื้ออะไรราคาเท่าไหร่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานรวบรวมข้อมูลแล้วทำการรีเสิร์ชข้อมูลมาตอบให้เพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ